สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาบำรุงต้นโป๊ยเซียนของเรากันค่ะ โป๊ยเซียนของเราออกดอกมาดกมากเลยค่ะ และเขาก็จะมีสีสวยเข้มมาก เดี๋ยวเราจะมาชมวิธีที่ทำให้โป๊ยเซียนของเราดก และสีสวยแบบนี้กันค่ะ เราก็จะไม่ใช้อะไรที่ยุ่งยากค่ะ เราก็จะเอาของที่เหลือใช้จากในครัวก็คือเปลือกไข่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาทุบ หรือว่าบี้เขาให้พอแหลก หรือพอหยาบๆก็พอค่ะ แล้วเราก็จะเอามาโรยให้ทั่วโคนต้นเลยค่ะ เปลือกไข่เขาก็จะมีแคลเซียมโพแทสเซียม เขาก็จะช่วยบำรุงต้นของเราให้งาม ให้แตกแขนงดี แล้วก็จะออกดอกมาดกมากเลยค่ะ เราจะโรยให้ทั่วเลยค่ะ เราจะโรยไม้ดอกได้ทุกชนิดเลยค่ะ โรยผักก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผงชูรสค่ะ ผงชูรสเขาก็จะดูดซึมได้ดีก็ทำให้รากดี รากดี ดอกก็จะดี ต้นเขาก็จะงามด้วยค่ะ เราจะโรยให้ทั่วทุกต้นเลยค่ะ โรยบางๆก็พอค่ะ แล้วเราก็จะรดน้ำตามเพียงไม่กี่วัน ดอกไม้ของเราก็จะออกดอกมาดกมากเลยค่ะ ต้นเล็กๆ เขาก็จะงามขึ้นค่ะ ไม่ยากเลย เพื่อนๆลองทำกันดูค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ